สวัสดีจ้า มื้อนี้อยู่กับบักมี่อีกแล้วเด้อจ้า บักมี่สิพามาขุดกะปูต่อจากมื้อนั้นเด้อจ้า มีคนบอกว่าเปลี่ยนเกงแหน่เด้อ ใส่กางเกงแบบเป็นตาอีปูหนีบอีปี้อีปี้แหน่ค่ะ <laughs> อันนั้นมันเป็นกางเกงเลกกิ้งเด้อจ้า อันคลิปที่แล้วที่ใส่ไป เพราะว่ามันนั่งสบาย ลมมันเข้าดีแหมจ้า บางเทื่อใส่กางเกงยีนหรือกางเกงวอร์มไปขุดปูแล้วมันร้อนแหม บักมี่ก็เลยลองใส่เบิ่ง ก็นั่งสบายจ้า ได้ทุก 360 องศา อันเปลี่ยนแล้วเด้อ มื้อนี้ก็ใส่กางเกงสีชมพู เสื้อสีม่วง ป๊าด เข้ากันดีคัก เรื่องการแต่งตัวบ่ต้องห่วงเด้อจ้า เอาให้มันสีสันพู้นโลด มาขุดปูอีกแล้วจ้า สิขุดปูไปดองน้ำปลา เอ้า เจองูค่ะทุกคน บักมี่เจองู ดีเด้อบ่ร่วงไป ถ้าร่วงไปนี่ก็คือสิอันตุยเลยจ้า เบิ่งแหน่ โอ้ย โตบักใหญ่เลยจ้า มันก็อยู่นำฮูอีปูเด้อค่ะทุกคน ขุดไปล้วงมือไปก็ระวังแหน่ แบบบางเทื่อปูมันอยู่ลึกแฮงแหมจ้า แต่ว่ารูนี่มันบ่ลึกเด้อ ดีเด้อเห็นก่อนแหม แต่ว่าเป็นคนบ่ย้านงูเด้อจ้า ก็เลยพาอีปูออกมาได้เรียบร้อย เฮาก็สิไปขุดปูต่อเลยจ้า เว้าเรื่องงูๆแล้วก็เป็นตาฮักจ้า <laughs> บ่ฮู้ว่าไผสิตาฮักคือเฮาบ่เด้อ แต่ว่าบักมี่เป็นคนมักงูเด้อจ้า เอา ยังบ่จบเรื่องงู มาฮูปูต่อจ้า มาขุดปูนานี่ ปูโตใหญ่ค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องพุ้นเด้ โอ้ย จักสิเว้าหยังดอกค่ะ กะนี่เด้อค่ะ มาขุดปูได้สักประมาณจักหน่อยหนึ่งกะสิเอาไปดองนะคะ นี่ มีแต่โตใหญ่ๆ แต่ว่าโตใหญ่มันสิลึกเด้อจ้า มันสิขุดยาก มันสิเมื่อยจักหน่อย เมื่อยแฮง บ่เมื่อยจักหน่อยดอก เมื่อยอยู่คือกันล่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เลยจ้า โห มีแต่โตใหญ่ๆเนาะมื้อนี้ อันนี้ลึกแฮงจ้า ก็อันทนขุดไปอยากฮู้ว่ามันลึกแล้วมันคืออิหยังอยู่ข้างใน กะอีปูเด้อจ้า กะโตมันใหญ่เนาะ มันก็เลยขุดได้มีกำลังหลาย มันก็เลยขุดเลิก มื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้จ้า สิเอาไปดอง บ่ต้องดองหลาย ดองไว้พอกินเด้อจ้า นี่ บ่แม่นหยังดอก เมื่อยขุดแล้วล่ะ วิธีการดองของบักมี่เด้อจ้า บักมี่ก็ไปเบิ่ง จำมาจากพี่สาวเฉิมเด้อจ้า นี่ ก็สิไปเอาน้ำแข็งมา ใส่น้ำน้ำแข็งมา แล้วก็สิน็อกปูเด้อจ้า น็อกไว้จักคำหนึ่ง จักคาว จักคำ โอ้ย นี่จ้า เฮาสิน็อกไว้เลย หลังจากนั้นเฮาก็สิมาสวัสดีจ้า <laughs> อีกรอบหนึ่งเด้อจ้า หลังจากที่เฮาแช่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เฮาก็สิเอามาลงขวดบรรจุภัณฑ์ของเฮาเด้อจ้า อันนี้บักมี่ก็ล้างดีแล้วเด้อ ไผสิอยากแช่ปูไว้จักคืนหนึ่งก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าบักมี่อะล้างดีแล้ว บักมี่ก็เลยสิเอามาดองเลยจ้า ก็ไปล้างแล้วก็เอามาแช่น้ำ แล้วก็จะมาสะเด็ดน้ำ แล้วก็จะมาจับใส่ขวด โอ้ย แต่มันหลายขั้นตอนแฮง ซื้อเอาง่ายกว่าเด้อจ้า นี่เลยจ้า เฮาก็เรียงเรียงไปเลยจ้า บักมี่ก็สิเรียง ได้มาอยู่จัก 20 โตได้มั้ง หรือว่าบ่ถึงเนาะ นี่เลยจ้า บักมี่ก็สิ ทำการดอง เครื่องที่ดองก็บ่มีหยังหลายจ้า ก็แล้วแต่ไผสะดวกเด้อจ้า บักมี่ก็สิใส่น้ำปลายี่ห้อนี้เด้อจ้า เพราะว่ามีอยู่แล้วก็คนที่บ้านบ่กินก็เลยเสียดาย บ่อยากทิ้งนะจ้า ก็เลยสิเอามาดองปูของเฮา สะเด็ดน้ำเด้อจ้า เอาน้ำออกให้มันเบิด แล้วเฮาก็สิมาเอาน้ำปลาเฮาใส่จ้า ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนำเด้อจ้า สูตรพี่เขาเนาะ ก็ลองเฮ็ดตามเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดแหมจ้า ก็เปิดยูทูบเบิ่งแล้วก็เฮ็ดตามพี่เขาเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเฮาสิประสบความสำเร็จบ่จ้า นี่เลย เฮาก็ใส่ไปเบิดขวดน้อยๆเลยจ้า จะได้ประมาณนี้ก็ท่าจัก 3 มื้อเด้อจ้า ไผสิเอาไว้นานกว่านั้นก็ได้เด้อ บักมี่ก็สิเอาไว้จัก 3 มื้อ นี่เลยจ้า สวยงามอร่ามแท้ สำหรับมื้อนี้บักมี่ไปก่อนเด้อจ้า